ดูพระง่ายๆสไตล์PheeAmuletนะครับ วันนี้มา ดูเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านสถาอุดมจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ หลักการพิจารณาดูพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้ก็ เป็นพิมพ์ศาลาใหญ่ นะครับเหรียญรุ่นที่ 20 นะฮะฉลองศาลาใหญ่ หลักการพิจารณา อันดับแรกดูพิมพ์ก่อน นะครับ ดูพิมพ์ ดูเนื้อเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นะ ดูโค้ดตรงนี้ นะครับโค้ดอะตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นทองแดงก็จะต่อโค้ดอะ อยู่เหนือหัวไหล่ด้านขวาของหลวงพ่อนะครับ นะ แล้วก็ดูธรรมชาติ ก็ ดูความคม นะครับ ก็ ความคมชัดของเหรียญนะครับ นะพลิกด้านหลังเหรียญ ก็จะเป็นยันประจำตัว ของหลวงพ่อนะครับยันครู ก็ จะ มีรอยปิ้นตรงนี้เห็น ชัดเจนเลยที่หูเหรียญแล้วก็ข้างๆ ตรงนี้นะครับขอบๆก็จะเป็นการรีดโลหะนะฮะแล้วการปั๊มเป็นอย่างนี้ นะครับก็จะมีอย่างนี้นูนๆออกมา หลักการพิจารณาเบื้องต้นก่อนนะครับ นะ ทีนี้ ก็มาดูรายละเอียดข้างในกัน นะฮะ อันดับแรกเลย ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับต้องเป็นพิมพ์นี้ นะ ถ้าเป็น อย่างอื่นเพี้ยนนะฮะ นี่ นะฮะ ตีกล้องแล้ว ดูโค้ด นะฮะ โค้ดอะนะฮะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คมชัด นี่นะฮะ ส่วนด้านหลัง ให้สังเกตตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ กับเลข2ตรงนี้ เห็นไหมฮะจะมีเส้นแตกคมๆนะฮะ เลข2นะ จะมีเส้น แตกคมๆ นะ ก็ สุดท้ายแล้วต้องมีเหรียญแท้ไปดู เป็น องค์ครูนะครับ นะดูตัวตัด ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเหรียญแท้ก็ติดต่อได้มาทางข้อความนะครับก็มีแบ่งให้บูชาแบ่งปันนะฮะ นี่นะ ก็จดจำไว้นะครับในการ ศึกษาพระเครื่อง หลวงพ่อเอียนะครับ พระแท้ดูยังไง นะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวตัด นี่นะฮะ ก็จะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง นะ อันดับแรกคือดูพิมพ์ก่อนนะครับพิมพ์สาระใหญ่ นะฮะ ทองแดงรมดำ ก็จะมีโค้ดอะตรงนี้ตอกบนหัวไหล่ นะครับ แล้วก็ตัวอักษรนี่ก็คือคมชัด เป็นแท่งนะครับมีรายละเอียด นะไม่ตื้นนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลข2ตรงนี้มีขีดก็มีตรงนี้ มนๆคมๆนะครับ แล้วก็ธรรมชาติก็มี รอยปิ้น นะครับตรงหูเหรียญ ขอบๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับเดี๋ยวจะมี พระเหรียญ รุ่นอื่นๆมาให้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ